อะไรล่ะ งั้นฉันคนแรกนะ ว้าว ในตู้มีสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลย
Nice.
เจ๋งจังเลย ฉันชอบกินสตรอเบอรี่ สวยหวานเหมือนฉันเลย บริตนี่ดูเหมือนว่าพวกเขาอยากกินสตรอเบอรี่ด้วยละ อ๋อไม่ล่ะ นี่คือสตรอเบอรี่ของฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันชอบมันสุดๆเลย อยากเห็นอะไรไหมล่ะ คอยดูนะ ไม่ต้องรีบร้อน มันจะออกมาสวยงามแน่นอน ตอนนี้ล่ะ
I love you.
เป็นไง เห็นไหมะ นี่มันสวยงามมากเลยจริงๆ เรารักเธอนะสตรอเบอรี่ และเราก็รักเธอด้วยบริตนี่ เอ้ย อะไรกันเนี่ยบริตนี่ ระวังหน่อยสิ อ๋อ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ จริงๆนะ
Come on!
อเล็กซ์ ตาเธอแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ มันคือพริกเหรอ ไม่จริงนะ ฉันไม่อยากกินเลย
Oh no!
ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ คอยดูนะ ฉันจะแกล้งอเล็กซ์ให้ดู เอาล่ะ ทำแบบนี้ให้มันเหมือนปีศาจล่ะ อเล็กซ์ เธอกำลังตกไปในนรกพริกสุดร้อน คอยดู อะไรกันเนี่ย น่ากลัว นี่มันพริกของเธอต่างหากล่ะ กินสิ ฉันไม่กลัวแล้ว ฉันกล้าหาญ และตอนนี้ฉันจะกินพริกให้หมดโดยไม่กระพริบตาเลย โอ้อเล็กซ์ เธอไม่ควรกินพริกขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเธอก็ป่วยหรอก อย่างที่ฉันบอกเลย ใช่แล้ว สาวๆช่วยเขาหน่อยสิ โอ้ไม่นะ ฉันกลายเป็นมังกรไปแล้วเหรอ เราต้องช่วยเธอแล้วล่ะ ใช่แล้วนักดับเพลิง พวกเขารู้วิธีรับมือกับไฟล่ะ อเล็กซ์อ้าปากกว้างๆนะ บริการพิเศษของเคลลี่มาแล้ว แบบนี้ล่ะ ปล่อย โอ้เย่ฉันไม่มีไฟในปากแล้ว ขอบคุณนะ พนักงานดับเพลิงเคลลี่ เธอช่วยฉันไว้เลย ใช่ด้วยความยินดี งั้นก็ตาเธอแล้ว โอ้ว้าว มันคือคิดแคท
Awesome!
และมันเป็นคิดแคทที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลย นี่เคลลี่เธออยากแบ่งกับพวกเรามะ
Please, no.
ไม่ล่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอจะไม่ได้เห็นคิดแคทที่ไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน โอ้ไม่นะ อะไรกัน โอ้ฉันไม่ได้หวังมันจะเป็นแบบนี้เลย อเล็กซ์ ฉันจะไม่ลืมเรื่องนี้เด็ดขาดเลย ตอนนี้ฉันจะไม่แบ่งขนมให้เธอด้วย ดูไปแล้วก็อิจฉานะเจ้าเนิร์ด
Nice.
โอ้เคลลี่เธอจะกินให้หมดด้วยตัวเองจริงๆเหรอ แถมเธอยังไม่แบ่งบริตนี่ด้วย ดูนะ ฉันชอบช็อกโกแลตที่สุดเลย โดยเฉพาะคิทแคท มันง่ายมากสำหรับฉันเนี่ย โอ้ มันเจ๋งมากเลยเคลลี่ ฉันจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8ฉัน ว้าว มันคือไอศครีมบัสกินโรบินรสมะม่วงด้วย เธอชอบไอศครีมบัสกินโรบินไหม
Nice.
ชอบที่สุดเลย ฉันชอบไอศครีมรสมะม่วงสุดๆ ฉันจะไม่แบ่งกับใครแน่นอน ไม่นะ ฉันไม่แบ่ง
Come on.
ไปเปิดตู้เซฟของเธอดีกว่านี่ โอ้ก็ได้ โอ้ นั่นแว่นงั้นเหรอ เหมือนมีบางอย่างแปลกๆกับมันนะ แต่อย่างน้อย ฉันว่ามันก็เหมาะกับฉันดี เจ๋งมะ ใช่เคลลี่ แต่ฉันแนะนำว่าอย่าคลิกนะ โอ้ มันสายไปแล้ว บริตนี่ ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจนะ แต่ว่าเธอต้องเปลี่ยนทรงผมแล้วล่ะ โอ้โห เคลลี่ เธอทำอะไรเนี่ย บริตนี่ เธอไม่รู้ร้อนเลยเหรอ โอ้ไม่ ฉันไฟไหม้ ไฟไหม้ ใครทำแบบนี้เนี่ย บริตนี่อย่าเพิ่งโกรธนะ สิ่งสำคัญก็คือเธอยังมีผมบนหัวนะ กินไอติมต่อสิ ใช่ ไอศครีมมันไม่ฉันสงบลงจริง ๆ ด้วย ฉันจะกินคนเดียวไม่แบ่งใครทั้งนั้น อเล็กซ์ เรามาสอนบทเรียนให้เธอกันเถอะ เธอจะยังชอบอยู่ไหมให้ไอศครีมละลายแบบนี้น่ะ โอ้ไม่นะ ไอศครีมแสนอร่อยของฉัน แต่ว่า ขอบคุณนะ เคลลี่ ตอนนี้ฉันมีมิลค์เชคแสนอร่อยแล้วล่ะ อะไรนะ ความโลกสวยของเธอทำให้ฉันทึ่งไปเลยล่ะ ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดีย คอยดู โอ๊ย อะไรกันเนี่ย ทำไมมันหมดเร็วจังเลย เคลลี่ เธอทำถังไอติมฉันเป็นรูเหรอ โอ้ช่างเถอะ อเล็กซ์เร็วเข้าเปิดตู้เซฟได้แล้ว แน่นอน โอ๊ย อะไรอ่ะ ฉันมีกระบองเพชรที่เต็มไปด้วยน้ำเหรอ เราจะกินยังไงเนี่ย โอ๊ย มันเจ็บจังเลยอะหนามจริง ๆ ด้วยเห็นไหมเหมือนเข็มเลย กินสิ ฉันรู้สึกกลัวที่จะกินนะโอ้ มีไอเดียแล้ว เคลลี่ช่วยฉันหน่อยสิ เธอเผาหนามพวกนี้ได้ไหม แน่นอน ฉันจะลองดู อเล็กซ์ ฉันเผาทุกอย่างอย่างมืออาชีพอยู่แล้ว ไม่พอได้แล้ว เธอกำลังเผาทุกอย่างจริง ๆ ด้วย โอ้ไม่นะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีกอะแล้วฉันต้องกินอะไรเนี่ยถ่านงั้นเหรอ แล้วฉันจะกินยังไงเนี่ย กินหนามจากกระบองเพชรยังดีกว่าอีก ใช่แล้วเธอควรกินตั้งแต่แรกละ อะไรล่ะว่าเธอตัดสินใจได้ยังว่าใครจะเป็นคนแรก เคลลี่งั้นเหรอ เอาเลย ว้าว โดนัท ฉันชอบโดนัท ฉันเห็นท่าทางหิวโหยของพวกเธอ แต่นี่มันสำหรับฉันเท่านั้น อร่อยจังเลยโว้เธอกินได้เร็วมากเลย ใช่แล้วมันน่าทึ่งมากเลย งั้นก็บริตนี่เธอคนต่อไปแล้ว แน่นอนฉันอยากรู้แล้วว่าอะไรรอฉันอยู่ โอ้ไข่เหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันล่ะ บริตนี่นี่คือเหตุผลที่เราต้องเรียนทำอาหารนะ แล้วเธอมีไอเดียอะไรมะ ใช่ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องการเครื่องปั่น จากนั้นก็ตอกไข่ลงไป เปิดฝาแล้วก็ตอก และปิดฝา เปิดเครื่อง แล้วก็รอ พร้อมแล้ว ถึงเวลาลองเทใส่แก้ว แล้วก็สามารถกินได้บริตนี่เธอจะดื่มมันจริงๆหรอ มันคือไข่ดิบนะ
Oh, really?
ใช่ แต่ว่ามันไข่ดิบที่ตีแล้วนี่ น่าจะกินได้ โอ้ไม่ ไม่ชอบงั้นเหรอ เราเตือนเธอแล้วนะ แล้วไง ยังไงต้องดื่มให้หมดอยู่ดี ไม่มีใครหยุดฉันได้ โอ้บริตนี่ เธอนี่คือฮีโร่ของเราเลยนะเนี่ย เราคงดื่มแบบเธอไม่ได้ โอ้ไม่ ไม่ใช่ที่หน้าฉันนะ โอ้บริตนี่เธอทำได้ยังไงเนี่ย คนต่อไปดีกว่า อเล็กซ์แล้วเธอมีอะไรล่ะ อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยไดนาไมต์เหรอ ระเบิดลูกกวาด พวกเธอนี่คือระเบิดนะ เดี๋ยวมันต้องระเบิดแน่ๆเลย
Forget it.
และดูเหมือนว่าเวลากำลังเดินนั้นนี่เหลือเวลาอีกแค่ 59 วินาทีเอง โอ้แม่จ๋าการตื่นตกใจไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ มีตัวเลือกอื่นอีกไหม ใช่แล้วครีมตัดไง อเล็กซ์เธอตัดลวดเส้นไหนดีนะ โอ้ฉันไม่รู้จริงๆ ใครก็ได้บอกฉันที บริตนี่เธอคิดว่าสีเหลืองงั้นเหรอ เคลลี่คิดว่าสีฟ้า งั้นก็สีแดงแล้วกัน เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนหลบแล้ว มันคือระเบิดลูกกวาดละอ้าปากกว้างๆนะ บางทีขนมแสนอร่อยจะบินเข้ามาละ โอ้ มันเยอะมากเลยขนมเพียบเลยเย่ โอ๊ยมันอร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว นี่มันคือช็อกโกแลตสุดโปรดของฉันเลย ฉันจะกินให้หมด นี่มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ เธออยากกินเฟรนช์ฟรายสบายมาก ย่าทำได้ทุกอย่าง ฉันรู้วิธีทำ น่าจะต้องใส่น้ำมัน และฉันจะใส่เยอะๆ มันจะได้เร็วขึ้นและอร่อยขึ้น และเพื่อให้แน่ใจว่าจะทอดออกมาได้สวยงาม ฉันจะใส่น้ำมันให้เต็มกระทะ จากนั้นก็เปิดเตา และมาเริ่มกัน ฉันจะใส่มันฝรั่งทั้งแพ็คเลย เพราะว่าไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับเฟรนช์ฟราย หลานรักเธอกำลังทำอะไรนะโอ๊ย มันกำลังไหม้ เราต้องช่วยกันดับไฟ โอ้ไม่นะ ไม่ มันออกมาไม่เห็นเหมือนใน YouTube เลย หลานเกือบจะทำไฟไหม้ทั้งครัวเลย และพวกเราด้วย มาเรียนจากย่าดีกว่า งั้นย่าจะแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เปิดเตา จากนั้นก็ใส่มันฝรั่งลงไป และมันจะออกมาสวยงาม และย่าจะตักออกมาใส่บนจาน
What?
โอ้ออกมาดูดีจริงๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อหลานสาวของฉัน ที่เหลือก็แค่ใส่ซอสมะเขือเทศ เฟรนช์ฟรายและซอสมะเขือเทศเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุด หลานสาวของฉันต้องชอบแน่ๆ ในจานนี้มีแคลอรี่เท่าไหร่กันนะ ฉันแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง เราต้องสับน้ำมันออก จากนั้นก็ห่อด้วยเบคอน ทำเป็นแบบนี้แล้วก็โรล แบบนี้เลย จากนั้นก็เพิ่มแยมแคนเบอรี่ gluten free จากดูเออร์ แบบนี้ แล้วก็แต่งหน้าด้วยโรสแมรี่ ผลงานชิ้นเยี่ยมพร้อมแล้ว
Bingo!
ฉันมีอะไรที่ดีกว่านั้น มาร์ชเมลโล่กล้วย มันมีหน้าตาคล้ายๆกับเฟรนช์ฟราย แต่ถ้าเพิ่มน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ของเฮอร์ชี่ลงไป มันจะออกมาดูเหมือนซอสมะเขือเทศ แต่รสชาติมันหวานอร่อยมาก นี่แหละสิ่งที่น้องสาวของฉันต้องการ
Oh.
ในที่สุดทุกจานก็พร้อมแล้ว และสาวน้อยก็พร้อมเช่นกัน จานของคุณย่าดึงดูดใจของเธอได้เป็นจานแรก คลาสสิกเฟรนช์ฟรายและซอสมะเขือเทศมันดูน่าอร่อยมาก สาวน้อยชอบใจสุดๆ สงสัยจังว่าเธอจะชอบจานที่ไม่ธรรมดานี้ไหม เชฟใช้วัตถุดิบพิเศษในจาน แต่ดูเหมือนจะไม่ถูกใจนะ และนั่นก็เป็นของขวัญจากพี่สาว มันดูเหมือนมันฝรั่งกับซอสมะเขือเทศ แต่นี่ ใช่ มันคือมาร์ชเมลโล่หวานๆและซอสสตรอเบอรี่ จุ่มและกิน และตอนนี้ก็เหลือแค่เลือกผู้ชนะ และจานที่ชนะก็คือของคุณย่า เย้ ฉันชนะ โอ้ยคอเคล็ด และตอนนี้สาวน้อยอยากได้อะไรอีกล่ะ โอ้เธออยากกินซูชิ มันคืออะไรนะ ย่าไม่รู้วิธีทำมันหรอก ทำให้ย่าดูหน่อยสิ ก่อนอื่นต้องต้มข้าวด้วยวิธีพิเศษ ย่าจะลองดู ย่ารู้วิธีหุงข้าว ซูชิกับสาหร่ายเยยๆฉันขอทำของหวานแบบเดิมดีกว่า หรือทั้งหวานและทั้งเปรี้ยว มาทำก้อนที่หวานและเปรี้ยวกัน ใช้วิปครีมแทนซอส จากนั้นก็ห่อด้วยเยลลี่ลูกตาลและเยลลี่แผ่น มันออกมาทั้งใหญ่ทั้งมีสีสันสดใส พวกเธอเคยเห็นซูชิแบบนี้ไหม นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ต้องเอาสาหร่ายโนริออกมา และตัดครึ่ง มันแห้งมากและก็แตกด้วย เธอตัดได้ยังไง เพราะว่าฉันคือมือโปรยังไงล่ะคุณย่า ฉันจะหั่นปลาให้เป็นสไลด์ที่สวยงาม ใส่ข้าวลงไปบนที่ม้วน ใส่สาหร่าย แล้วก็ม้วนแบบนี้ แต่งหน้าด้วยปลา ตัดเป็นชิ้นๆ และเรียบร้อย เป็นคลาสสิกฟิลาเดลเฟียโรลกินกับขิงและวาซาบิ ย่าทำแบบนั้นไม่ได้ มันออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
Bingo!
แต่ย่ามีความคิดดีๆแล้ว ย่าจะหั่นแตงกวาเป็นชิ้นๆ เอาไส้ออกและใส่ข้าวเข้าไปแบบนี้ เยี่ยม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สาวน้อยจะลอง มันเริ่มด้วยจานนี้ ซูชิจากเชฟสวยงามมากและรสชาติก็อร่อยเวอร์ นี่เป็นซูชิที่ใหญ่และสีสันสวยงามมาก และยังอร่อยสุดๆ อร่อยมากจนเธอเลือกให้จานนี้เป็นผู้ชนะไปเลย ครั้งนี้จานหวานๆจากพี่สาวอร่อยแซงหน้าทุกคนไปเลย โอ้หลานยังไม่ทานของฉันเลย นี่คุณย่าตื่นค่ะ หลานสาวอยากกินอะไรอร่อยๆอีกแล้ว เธออยากได้น้ำช็อกโกแลตเป็นของหวาน นี่คือของโปรดฉันเลย ก่อนอื่นเราต้องการน้ำแข็ง จากนั้นก็เทซอสช็อกโกแลตลงไปในแก้ว และฉันจะทำครีมนมด้วยเครื่องปั่น มันจะออกมานุ่มนิ่มแบบนี้เลย โพ่อทีค่ะคุณย่า แต่ย่านั่งใกล้เกินไปนะ ซองอะไรอยู่ในมือคุณย่าน่ะ ดูเหมือนจะเป็นกาแฟ3 in 1 หรือเปล่า นี่ย่ากำลังจะทำให้หลานกินจริงๆหรอ ใช่ แต่ดูเหมือนย่าจะชอบเองมากกว่า ตอนนี้ก็เพิ่มวิปครีม ฉันทำน้ำแบบนี้ให้ตัวเองบ่อยๆเลย และก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วย จากนั้นก็โรยผงโอริโอ ใส่คุกกี้ น้ำหวานแบบนี้ควรดื่มด้วยหลอด เสร็จแล้วเป็นช็อกโกแลตมิลค์เชคที่สมบูรณ์แบบ ใครเขาทำแบบนั้นกัน สยองสุดๆเลย ฉันเคยทำกาแฟหวานๆหลายครั้งแล้ว ฉันต้องการเมล็ดกาแฟสดๆ ตวงให้เป๊ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องทำกาแฟ มันจะออกมาเยี่ยมสุดๆ เทลงไปในแก้ว แล้วก็มาเพิ่มครีมนมกัน ฉันจะทำให้ไม่เลอะเทอะแน่นอน เพราะฉันคือมือโปร และนี่ก็คือกาแฟหน้าหิมะ เยี่ยม
Oh my.
ถึงเวลาลองเครื่องดื่มกันแล้วมือของเธอเอื้อมไปที่แก้วที่สวยที่สุดก่อน และเป็นน้ำหวานที่อร่อยมากแถมยังมีคุกกี้อร่อยๆอีกด้วย อร่อยสุดๆไปเลย แต่จะพูดยังไงดีเกี่ยวกับกาแฟแก้วนี้ ย่าอยากจะวางยาพิษหลานสาวตัวเองเหรอเป็นไปไม่ได้เลยที่จะดื่มมัน
Oh.
กาแฟจากเชฟ มีกลิ่นหอมมาก แต่รสชาติก็ไม่ได้พิเศษอะไร สาวน้อยเลือกเครื่องดื่มที่สวยที่สุดใช่แล้วทำได้ดีมากเลยพี่สาวเธอชนะอีกแล้ว จานต่อไปของทุกคนขอเสียงหน่อยก็คือวัฟเฟิล
What?
นั่นคืออะไรนะ และหนูก็รู้วิธีทำ ตอกไข่ และเพิ่มน้ำตาล ยิ่งใส่เยอะวัฟเฟิลก็ยิ่งอร่อย แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน
What?
โอ้ยตีแป้งจนเหนื่อยเลย น่าจะพอแล้วล่ะ จากนั้นก็เพิ่มแป้ง แต่ต้องใส่เยอะแค่ไหนกันนะ โอ้ ย่าคะหนูขอโทษหนูทำย่าเลยอีกแล้ว ยิ่งแป้งเยอะก็ยิ่งได้วัฟเฟิลหลายชิ้นบางทีไม่ต้องใช้แป้งเยอะขนาดนั้นก็ได้ ฉันจะเอาที่ส่วนเกินออก ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ แต่หลานต้องชอบวัฟเฟิลสูตรเก่าแก่ของย่าแน่นอน แป้งดูออกมาสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ฉันก็เอาแป้งใส่เครื่องทำวัฟเฟิลได้ ย่าก็ทำเกือบเสร็จแล้วเหมือนกัน มันจะออกมาเป็นวัฟเฟิลที่แสนอร่อย พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย เราต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพนะ เราไม่ต้องการน้ำตาลหรอกใช้บวบดีกว่า เยี่ยมตอนนี้เราก็ตอกไข่ลงไป ใส่แป้ง แล้วตีแป้งให้เข้ากัน อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องปั่น ดูน่าสยองสุดๆงั้นก็มาปิ้งวัฟเฟิลสุด healthy ของเรากันเลย พวกเขาเกือบจะเสร็จแล้ว
Yummy.
เยี่ยมฉันจะใส่ลงในจาน ตกแต่งด้วยวิปครีมสตรอเบอรี่และเบอร์รี่ ฉันชอบหน้าตาของมันสุดๆเลย และย่าจะใช้เมเปิลไซรัป เทลงไปให้ทั่ว
Oh my god.
และเนยหนึ่งก้อน สวยงาม
My.
อ๋อวัฟเฟิลของฉันสุกพอดี สีเขียวเป็นสีของสุขภาพ แต่ยังสวยไม่พอฉันต้องตกแต่งด้วยสีเขียวเพิ่มลงไปนิดหน่อย น่ากินสุดๆเธอกลับมาลดความอ้วนอีกแล้วเหรอ กินสิหลานรัก วัฟเฟิลจานนี้หน้าตาเหมือนที่เธอต้องการเลย แต่นี่มันมีอะไรอยู่ข้างใน อีเปลือกไข่เธอต้องระวังเรื่องนี้ตอนทำอาหารนะ และสีเขียวนี่มันคืออะไรกัน ย่าโรยหน้าอีกแล้ว แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ชิ้นเล็ก กลิ่นมันหอมดีนะ แต่รสชาติชวนอ้วกสุดๆ แล้ววัฟเฟิลจานนี้ล่ะ ว้าว ดูเหมือนสาวน้อยจะชอบจานนี้ และจานที่ชนะก็เป็นของคุณย่า เย้ ของย่า ย่าทำได้แล้ว แล้วเข้า ฉันต้องโชคดีแน่ๆ แล้วเข้า machine อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ ฉันอยากได้อะไรอร่อยๆลูกกวาดสกิทเทิลเย้ วันนี้โชคอยู่ข้างฉัน ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกัน ฉันอยากได้อะไรอร่อยๆ ที่ทำให้มีไอฉาสุดๆ เร็วเข้าเร็วเข้าสิ machine อะไรกัน อาหารแมวเหรอ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดไว้เลย มันเหมาะกับเธอดีนะเจนนิเฟอร์ไม่ ฉันต้องได้ขนมอร่อยๆ ว้าว มีปุ่มกดออกมาด้วย งั้นฉันขอกดก่อน อ๋อเกิดอะไรขึ้น และนี่คือแขกผู้มีเกียรติของฉัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ challenge งั้นก็ถึงเวลากดปุ่มแล้ว เย้ ฉันต้องโชคดีแน่ๆ ฉันจะกดปุ่มสีส้ม เลือกได้ดีเจนนิเฟอร์ จะออกมาเป็นอะไรนะ มันคือนูเทลล่า เธอโชคดีสุดๆ และเพราะฉันมีนูเทลล่าเป็นถังให้เธอ และมันเป็นของเธอทั้งหมดเลยเจนนิเฟอร์ โอ้กลิ่นหอมสุดๆ นูเทลล่า ฉันไม่ปฏิเสธแน่ๆเจ้าตัวตลกเทลงมาอีก ไม่ต้องยั้งเลย ตามใจเธอ ทุกอย่างเลย เทจนหยดสุดท้าย โอ้โอ้มีบางอย่างตกใส่หัวฉัน ใช่ มันคือถังนูเทลล่า และนี่น่าจะเป็นสัญญาณว่านูเทลล่าหมดแล้ว ของที่ถูกเทลงไปที่เจนนิเฟอร์น่าต้องอร่อยสุดๆแน่ๆ ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกัน ว้าว เธอพูดถูกมีอา เธอได้มาร์ชเมลโล่ และฉันก็มีถุงใหญ่ๆให้เธอ เธอจะได้ไม่ต้องทนหิวด้วย โอ้ฝนตกมาเป็นมาร์ชเมลโล่ ฉันจะรับมันด้วยปาก เข้าแล้ว ว้าว ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เจนนิเฟอร์ เตรียมแก้วของเธอไว้นะ มีอา เธอกำลังทำอะไรนะ ไม่เอานะ อย่าขึ้นเสียงสิ ดูก่อนสิ มาร์ชเมลโล่จะขาดนูเทลล่าได้ยังไง อร่อย และเธอก็มากับความคิดดีๆ ว้าว ในกล่องของมีอามีมาร์ชเมลโล่เต็มไปหมดเลย บางทีเธออาจจะแบ่งกับฉันบ้าง มีอานี่มันก็นานแล้วนะ แบ่งมาร์ชเมลโล่ให้ฉันบ้างสิ เธออยากได้มาร์ชเมลโล่เหรอ เออทำไมจะไม่ล่ะ เอาไปสิ มีอาทำอะไรน่ะ ฉันไม่แบ่งหรอก นี่มันมาร์ชเมลโล่ของฉัน และฉันจะกินมันคนเดียว แต่กล้าสุดๆ งั้นฉันขอมาร์ชเมลโล่บ้าง กดปุ่มเลย เทลงมาเลยเจ้าตัวตลก ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันไม่ใช่มาร์ชเมลโล่ โอ้ อะไรกัน หัวของฉัน ระวัง ชัดเลยว่ามันไม่ใช่มาร์ชเมลโล่นุ่มๆ โอ้ กระดาษชำระเหรอ งั้นนี่คือโอกาสดีๆที่จะแกล้งมีอาแล้ว เธอจะได้รู้ถ้าตะกะเกินไปจะเป็นยังไง อ๋อมันเกิดอะไรขึ้น นี่มันคือกระดาษเช็ดก้นเหรอ แล้วรอยนี่มันคืออะไร นี่ เธอควรเฝ้าขนมของเธอให้ดีนะยายจอมตะกาศอร่อยจัง ฉันเลอะไปหมดเลย ฉันอยากอาบน้ำสุดๆ ไม่มีการอาบน้ำจ้ะ มีแค่เธอและปุ่ม อ่ำกันได้ ฉันจะกด2ปุ่มเลย ตัดสินใจได้ดีมาก น้ำผึ้งและแป้ง โอ้ใช่ มันต้องออกมางดงามสุดๆ เปิดฝาออกและเริ่มกัน เอามีอะไรบางอย่างถูกเทลงมาที่หัวฉัน มันหวานมาก และมันก็คือน้ำผึ้ง ฉันชอบน้ำผึ้ง ดีใจที่เธอชอบ และตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น อร่อย อย่าขยับนะ อ๋อมีบางอย่างตกลงมาใส่ฉัน อะไรขาวๆ มันใช่หิมะหรือเปล่าแต่เหมือนจะไม่ใช่ อ๋อ มันคือแป้ง ถูกแล้ว ขอให้สนุกนะ แล้วเธอคิดว่าฉันจะสนุกยังไง ไม่รู้สิมีอา แต่เธอดูดีมาก เธอเหมือนกระสอบแป้งเลยตอนนี้ พูดให้น้อยทำให้เยอะเจนนิเฟอร์ เอาล่ะ ฉันคิดว่าปุ่มสีชมพูน่าจะไม่อันตราย และมันก็ทำให้เธอได้ซีเรียลยูนิคอร์นยินดีด้วย ว้าว ฉันรู้สึกถึงมันได้แล้ว งั้นฉันจะไม่ทำให้เธอละมานอีกต่อไป อ้าปากกว้างๆนะเจนนิเฟอร์ อร่อย กินให้อร่อยนะ เพราะเธอไม่รู้ว่าโชคจะเข้าข้างอีกเธอถึงเมื่อไหร่ อ๋อนึกออกแล้ว ฉันมีถังนูเทลล่าฉันมันเก็บของกินได้ และมันยังสะดวกขึ้นที่จะกินแบบนี้ ดีสุดๆ เธอสามารถกินมันเต็มคำด้วยมือเลย ฉันหวังว่าทุกวันน่าจะเป็นแบบนี้ ก็เจนนิเฟอร์ ฉันดีใจที่เธอมีความสุขนะ และฉันจะยิ่งดีใจไปกว่านี้ ถ้าเธอได้เพิ่มอะไรให้ฉันสักหน่อย และเธออยากได้อะไรล่ะ โอ้ เธอได้รับนม จะเป็นอาหารเช้าได้ไงถ้าไม่มีนม ฉลาดมากเจนนิเฟอร์ แบบนี้แหละ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันจะเอาถังมารองไว้ในขณะเดียวกัน ฉันก็จะกินกินเคี้ยวๆไปด้วย อร่อย ดีจัง นี่เจ้าตัวตลกแล้วฉันล่ะ ดูสิ ฉันกดปุ่มแล้ว รีบๆโยนของอร่อยลงมาเลย ฉันไม่อยากทำให้เธอผิดหวังนะมิอา แต่อาหารหมาคงพูดว่าอร่อยไม่ได้ แต่มันต้องสนุกแน่นอน เอ๊ะเหม็นสุดๆ ฉันไม่ได้อยากได้แบบนี้ พอได้แล้ว พอที ฉันไม่อยากเล่นเกมของแกอีกต่อไปแล้วเจ้าตัวตลก
Stop the presses!
ตราบใดที่เธออยู่ในกอง ฉันคือกฎ ตอนที่ฉันได้ออกไปจากที่นี่ เธออยู่ห่างๆไว้ดีกว่า ดูสภาพของเธอสิมิอา มันดูน่ากินสุดๆ แต่ไม่มีเวลานั่งดูแล้ว มากดปุ่มต่อไปกันดีกว่า วันนี้ฉันโชคดีสุดๆ ก็กด2ปุ่มไปเลย เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมาก และทุกการตัดสินใจย่อมมีผลลัพธ์ตามมา คู่สุดโปรดของฉันอยู่บนหน้าจอแล้ว มาเริ่มกันด้วยไข่ดีกว่า โอ๊ยมันเจ็บ มันคือก้อนหินเหรอ ไม่ใช่ มันคือไข่สดๆเลย โชคร้ายสุดๆ โดนจังๆเลย ไม่เอาน่าเจนนิเฟอร์ เธอทำใจได้หรือยัง ถ้าเธอยังจำได้เธอกดไป2ปุ่มนะ ยังไม่หมดเหรอ ตอนนี้ก็ขนนก โอ้ขนนกเต็มไปหมดเลย ใช่เลย ตอนนี้โชคไม่เข้าข้างฉันแล้ว และตอนนี้ฉันดูเหมือนไก่เลย แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงตัวตลก ขนไก่เดินเข้ากับเธอมากเจนนิเฟอร์ หัวเราะไปเถอะ หัวเราะอะไรอยู่ล่ะ กดปุ่มเราเข้ามีอา เอาเลย จะกดปุ่มไหนดีนะ เอาล่ะปุ่มนี้แหละ ว้าว โชคดีสุดๆ ซอสพริกตาบาสโก อดทนไว้นะมีอา มันจะดีกว่าเธอไม่อ้าปาก ขอบคุณสำหรับความแนะนำแต่ไม่เทซอสมันจะดีกว่า มันเป็นกฎนะมิอา และเราต้องอดทน แค่ต้องรอให้มันให้หมดสินะ อ๋อ หมดแล้วสินะ อ๋อ มันเข้าปากของฉัน ฉันกำลังติดไฟ เยี่ยมเลย เอาไม่นะ ไฟไหม้ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องมาราดซอสพริกใส่กันนะ ไม่เป็นไรนะวีอาร์เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันใส่ชุดดับเพลิง และตอนนี้ฉันก็ดูเหมือนนักดับเพลิงเลย ถึงเวลาดับไฟ โอ้ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็เปียกสุดๆ แต่ไม่มีไฟแล้ว ทำดีมาก งั้นก็เยี่ยมเลย ฉันว่า challenge ครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดี